ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
จ้า
จะ เออเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร ฮัลโหลค่ะ
จ้า
ต้นปีอ่ะยังไม่ได้เลยนะจ๊ะ
อะไรอ่ะ
สิ่งที่ขอไปอ่ะยังไม่ได้เลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อที่ขอไปต้นปีอะเหรอ
อ่าฮะ
cancel ยังทันไหมอ่ะ
cancel อะไรอ่ะ cancel ทำไม ฮะ
ก็มันไกลจริงๆอ่ะ
เอ้าหัวหมูก็ให้ไปแล้วทำไมไม่ได้
อ๋อแป๊บนึงนะโย
โกงเหรอโกงเหรอ จะเล่นกันใช่ไหม เจอแน่
ฮัลโหลจ้า
ทำไมตัดสายคะ
เออเออยุ่งอยู่คนขอ
ยุ่งอะไร
คนขอเยอะ
เออปีที่แล้วไม่เป็นไรเออปีหน้าเป็นไงบ้างจะว้าวไหมจะมีเรื่องแบบว้าวๆไหมคะแบบถึงแบบยังไงอะแบบสัมผัสได้รู้สึกอะรู้สึกถึงอะ
อ๋อแบบว้าวๆอะเหรอ
ใช่ใช่
เอาไปเลยปวดหลังจ้า
ปวดหลัง ปวดหลัง ปวดหลัง
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
บอก บอกกูแล้ว